くらいくらいしたいべにフェスはれるわララララララかไอคือใบอาคุโนเฮไกวะอุชิโอริมาเดซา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 กาเนโทโดเคโทโนฮิไกวะโอเฮนินาโนวาวาลบกาไอคือไรอาริโรโนโมอิวะอารารุทานารุอาราราบกา ราบกาลาลาลาราบการาบนันโนคา キキキキキはせよくるくくがととせくだあいあいせかキキキがせよキキキがかやてきการไปโชกันในฮักคิวายาไม่รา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 บคา เย่ ฉลามคุย <laughs> ฉลามคุยของฉัน ไปเลย くらいくらいしたいべにせすまれるわららららららかไม่ฮูไบ ฮาเรโนเนไกวะอุชิโอนิมาเดซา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 กากิโตโดเคโนโอกิไกวะอุกิเอนินาโนโซฮารุฮารุกาไม่คือไรฮารุโรยวะรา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 เจ้ารุราบคา ราบกาลาราราราบการาบนันโนครา ยูยูกินกิกาเซกุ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 กาโตโตกิกุไอไอดีสกา กิกิกิกาเซกิตกุกุกาโนกาเดกวัตเตอิทิยาเจโชกันไน โตกุกุกา ตัวคิวคิวคิวกาคิวคิวคิวตัวเอกากาเดวะเตยานิยาโกนังไม่ยำเมนา กายาไม่รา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 บกา ได้อยู่ได้อยู่ครับ คือจะร้องหลายรอบแล้วแต่เรายังไม่ร้องสักทีไงราบคา เออ รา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 บคา